สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagle Book Club กิจกรรมดีๆที่พวกเราทุกคนจะได้มาอ่านหนังสือเล่มเดียวกันและร่วมอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งเราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมและรับฟังจนจบแล้ว จะได้แง่คิดและมุมมองดีๆกลับไปไม่มากก็น้อยค่ะ และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหนังสือ The Napoleon Hill's Law of Success ปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จ ซึ่งเขียนโดยดอกเตอร์นโปเลียนฮิล หนังสือดีๆอีกหนึ่งเล่มที่อาจจะนำพาทุกท่านไปพบกับโอกาสแห่งความสำเร็จในชีวิต อย่างที่ทุกท่านอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าท่านจะมีได้ หากทุกๆท่านพร้อมแล้วเรามาร่วมอ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ บทที่หนึ่ง อภิจิต Part หนึ่ง ท่านทำได้ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ นี่คือบทเรียนบทแรกของความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วความสำเร็จเป็นเรื่องของการปรับปรุงตนเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่ผันแปรไปอย่างไม่สิ้นสุดด้วยความราบรื่นและสมดุล ความราบรื่นนี้จะมีได้หรือไม่นั้นย่อมขึ้นอยู่กับความเข้าใจต่ออำนาจที่ประกอบขึ้นเป็นสิ่งแวดล้อมของคนคนนั้น ด้วยเหตุนี้หนังสือเล่มนี้จึงเป็นแบบแปลนพิมพ์เขียวที่จะนำท่านไปสู่ความสำเร็จ เนื่องจากมันจะช่วยท่านในการศึกษาวิเคราะห์ทำความเข้าใจและแสวงหาประโยชน์สูงสุดจากสิ่งแวดล้อมในชีวิตของท่าน ก่อนที่ท่านจะเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มนี้ ท่านควรจะได้ทราบเรื่องราวที่เป็นความเป็นมาบางประการของหนังสือเล่มนี้ ท่านควรจะรู้แน่เสียก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ได้ให้สัญญาแก่ท่านไว้สักเพียงไรบ้าง ท่านควรจะได้รู้ข้อจำกัดของมันดีเท่าๆกับความเป็นไปได้ของมัน ในการช่วยเหลือท่านต่อสู้เพื่อที่จะสร้างตนเองขึ้นมา หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาสำหรับบุคคลที่มีความตั้งใจจริง ที่จะอุทิศเวลาอย่างน้อยที่สุดก็ส่วนหนึ่งในชีวิตของตน ให้แก่การถือเป็นภาระหน้าที่ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต วัตถุประสงค์ของผู้เขียนในการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมามีอยู่สองประการด้วยกัน ประการแรกเพื่อที่จะช่วยผู้อ่านที่มีความตั้งใจจริงต่อการค้นหาจุดบกพร่องของตนเอง และประการที่สองเพื่อสร้างแผนการที่แน่นอนในการแก้ไขจุดบกพร่องนั้นๆ ชายและหญิงที่ประสบความสำเร็จสูงส่งในโลกจะต้องแก้ไขจุดบกพร่องในบุคลิกลักษณะของตนเสียก่อน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ ข้อบกพร่องหรือจุดอ่อนแอที่สำคัญที่สุดที่กีดขวางคนเราจากการบรรลุความสำเร็จก็คือความใจแคบ ความโลภ ความอิจฉา ความริษยา ความระแวงสงสัย ความอาฆาตพยาบาท ความเห็นแก่ตัว ความอวดดี ความโน้มเอียงที่จะเก็บเกี่ยวผลิตผลที่ตนมิได้เป็นผู้เพาะปลูก และนิสัยใช้จ่ายเกินรายได้ ก่อนอื่นท่านควรจะได้ทราบว่าหนังสือปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จเล่มนี้ได้ผ่านการทดสอบและวิเคราะห์อย่างจริงๆจังๆมาแล้ว ด้วยผลสำเร็จและการรับรองของผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในชั่วอายุคนนี้ ในบทนี้ท่านจะสังเกตเห็นศัพท์บางคำที่ท่านอาจจะไม่คุ้นเคยมาก่อน แต่จงอย่าเพิ่งท้อถอย ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจมันด้วยการอ่านเพียงครั้งเดียว หากท่านจะเข้าใจได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออ่านบทต่อๆไป วัตถุประสงค์ของบทนี้เป็นเพียงการวางเค้าโครงไว้สำหรับบทต่อไป และขอให้ท่านอ่านเพียงเพื่อวัตถุประสงค์นี้เท่านั้น บทนี้ไม่อาจตรวจสอบอะไรท่านได้ แต่ท่านก็ควรที่จะได้อ่านมันหลายๆครั้ง เนื่องจากท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจในการอ่านแต่ละครั้งมากขึ้นกว่าเดิม ท่านจะได้พบกับกฎทางจิตวิทยาที่เพิ่งจะค้นพบอันหนึ่งที่เป็นหัวใจของการบรรลุความสำเร็จของคนที่มีชื่อเสียงทั้งหมด กฎนี้มีชื่อว่าอภิจิต ซึ่งหมายถึงจิตใจอันหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการร่วมมือกันของคนสองคนขึ้นไป ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันอย่างกลมเกลียว เพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในสิ่งหนึ่งๆ ประกันชีวิตได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ขายยากที่สุดในโลก แม้ดูตามเหตุผลและความจำเป็นแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ ถึงกระนั้นตัวแทนประกันชีวิตกลุ่มเล็กๆของบริษัท Prudential Life Insurance ซึ่งเคยขายประกันชีวิตแต่ในวงเงินต่ำๆ เมื่อจับกลุ่มกันขึ้นมาทดลองใช้กฎอภิจิต ผลก็ปรากฏว่าทุกๆคนในกลุ่มนี้สามารถขายประกันชีวิตได้ภายในสามเดือนแรก มากกว่าที่พวกเขาเคยขายได้ไปแล้วทั้งปี สิ่งที่ตัวแทนประกันชีวิตกลุ่มนี้ได้กระทำไปกับกฎแห่งอภิจิต เป็นการท้าทายอย่างรุนแรงต่อคนที่มองโลกในแง่ดีและมีจินตนาการสูงส่ง วิธีเดียวกันนี้เมื่อเอามาใช้กับการขายสินค้าที่มีรูปร่างก็ได้ผลเช่นเดียวกัน จงตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้ ระหว่างที่ท่านอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว ท่านจะพบว่าท่านมันมิใช่ไร้เหตุผลเสียเลย ที่บทนี้เพียงบทเดียวก็สามารถที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของท่านได้โดยสิ้นเชิง บุคลิกลักษณะต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่ตัดสินความสำเร็จของคนเราในธุรกิจนั้นๆ จงเสริมสร้างบุคลิกลักษณะของท่านให้มีเสน่ห์น่าพึงพอใจ และมีความดึงดูดมากขึ้น แล้วธุรกิจของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเอง ปัญหาสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ การเรียนรู้ศิลปะในการคบหาสมาคมกับคนอื่นๆ หนังสือเล่มนี้ได้รับการรวบรวมขึ้นมาเพื่อที่จะสอนท่านถึงวิธีคบหาสมาคมด้วยการสมัครสมานกลมเกลียวกับคนอื่นๆ จนตลอดชีวิต เพื่อที่จะเป็นอิสระจากอิทธิพลในการทำลายล้างของความไม่ลงรอยกัน และความขัดแย้งที่นำคนนับล้านไปสู่เคราะห์กรรม ความขาดแคลน และความล้มเหลวอย่างไม่มีสิ้นสุด ด้วยวัตถุประสงค์ดังกล่าว ท่านจึงควรที่จะอ่านแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้ด้วยความรู้สึกที่ว่า ผลสำเร็จอันสวยงามกำลังจะบังเกิดในบุคลิกลักษณะของท่านแล้ว ท่านจะยังไม่อาจชื่นชมกับความสำเร็จที่มั่นคงในชีวิตได้ หากปราศจากพลังอำนาจ และท่านจะยังไม่สามารถมีพลังอำนาจได้ หากปราศจากบุคลิกลักษณะที่จะจูงใจคนอื่นๆให้ร่วมมือกับท่านด้วยความสมัครสมานกลมเกลียว หนังสือเล่มนี้จะแสดงให้ท่านเห็นเป็นขั้นๆ ถึงวิธีการสร้างบุคลิกลักษณะดังกล่าว ต่อไปนี้คือสิ่งที่ท่านสามารถที่จะหวังว่าจะได้รับจากกฎ สิบห้า ประการแห่งความสำเร็จอันได้แก่ หนึ่ง เป้าหมายสำคัญที่แน่นอน สอง ความเชื่อมั่นในตนเอง สาม นิสัยประหยัดอดออม สี่ ความคิดริเริ่มและการเป็นผู้นำ ห้า จินตนาการ หก ความกระตือรือร้น เจ็ด การควบคุมตนเอง แปด นิสัยทำงานเกินเงินเดือน เก้า บุคลิกต้องตาต้องใจ สิบ ความคิดถูกต้องเที่ยงตรง สิบเอ็ด ความใจจดใจจ่อ สิบสอง ความสามัคคี สิบสาม ความล้มเหลว สิบสี่ ความใจกว้าง และ สิบห้า กฎทองคำ เมื่อท่านได้เรียนรู้กฎ สิบห้า ประการแห่งความสำเร็จ และทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของท่านแล้ว ท่านจะพร้อมที่จะสร้างพลังอำนาจส่วนตัวได้มากพอที่จะรับประกันการบรรลุผลต่อเป้าหมายสำคัญที่แน่นอนของท่าน วัตถุประสงค์ของกฎ สิบห้า ประการดังกล่าวก็คือ ช่วยให้ท่านนำความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ และความรู้ที่ท่านจะได้มาในอนาคต มาประยุกต์เข้าด้วยกันในแบบที่ท่านสามารถเปลี่ยนให้เป็นพลังอำนาจได้ ท่านควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ พร้อมกับมีสมุดบันทึกสักเล่มหนึ่งอยู่ข้างๆ เพื่อที่จะจดบันทึกไอเดียต่างๆ ที่อาจจะวูบขึ้นมาในจิตใจของท่าน พลังอำนาจที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการจัดรูปความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า เนื่องจากมันยื่นเครื่องมือให้แก่มนุษย์เพื่อที่จะใช้เปลี่ยนแปลง จัดระเบียบและบังคับควบคุมพลังอำนาจอย่างอื่นๆไปในทางที่เขาต้องการ หนังสือเล่มนี้มุ่งหมายที่จะชี้ทางที่ท่านสามารถเดินไปได้อย่างปลอดภัย เพื่อพบกับข้อเท็จจริงต่างๆ ที่ท่านสามารถเอามาสานขึ้นเป็นความรู้อันนั้น วิธีการสร้างสำคัญของหลักเกณฑ์ในการรวบรวมความรู้ทางหนึ่งก็คือ ด้วยการศึกษาจากสิ่งที่บุคคลอื่นๆได้เรียนรู้ หรือมีประสบการณ์มาก่อน ส่วนอีกทางนั่นก็คือ การเรียนรู้จากประสบการณ์ส่วนตัวของท่านเองสำหรับหนังสือ The Napoleon Hill's Laws of Success ปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จในบทที่ หนึ่ง Part หนึ่ง ก็จบลงเพียงเท่านี้ ในสัปดาห์ถัดไปอย่าลืมเข้ามาติดตามกิจกรรม Eagle Book Club ได้อีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ